สมาชิกใหม่ นิดา พบกับตั้มครั้งแรกในงานสัมมนาเทคโนโลยีที่เชียงใหม่ เขาเป็นวิศวกรระบบในบริษัทซอฟต์แวร์ ส่วนเธอเป็นฟรีแลนซ์สายกราฟิกดีไซน์ ทั้งคู่เริ่มต้นด้วยการคุยเรื่องงาน พูดคุยในแชท จากวันละนิด กลายเป็นทุกวัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อย่างเรียบง่ายแต่มั่นคง ตั้มเป็นผู้ชายอ่อนโยน ใจเย็น และดูแลเธอเสมอ เขาไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่ใส่ใจในรายละเอียด ชอบทำอาหารให้เธอกิน แม้จะไม่อร่อยทุกจานก็ตาม เราอยากมีบ้านที่เงียบๆสักหลัง มีโต๊ะทำงานใหญ่ๆ แล้วก็อยู่กันแค่เราสองคน ตั้มพูดกับเธอในคืนหนึ่ง ตอนนั่งจิบชาเย็นๆริมระเบียงคอนโด จริงๆ จะสามคนก็ได้นะ ถ้ามีพ่ออยู่ด้วย เขาเสริมด้วยรอยยิ้มเศร้าเล็กๆ พ่อของตั้มเป็นข้าราชการเกษียณ ใช้ชีวิตเงียบๆในบ้านหลังเก่า ซึ่งเป็นมรดกตกทอดของครอบครัวตั้มมายาวนาน เขาไม่เคยแต่งงานใหม่หลังภรรยาเสีย และตั้มก็เป็นลูกชายคนเดียว หลังจากแต่งงานกันแบบเรียบง่าย ตั้มก็ชวนเธอย้ายเข้ามาอยู่บ้านกับพ่อ เพื่อที่เขาจะได้ดูแลพ่อไปด้วย และให้เธอมีพื้นที่ทำงานเป็นสัดส่วนมากขึ้น นิดาลังเลเล็กน้อยในตอนแรก เพราะเธอเติบโตมาในเมือง อยู่คอนโดมาตลอด การใช้ชีวิตในบ้านหลังเก่า ในย่านเงียบๆ ดูจะเป็นอะไรที่ห่างไกลจากสิ่งที่เธอคุ้นชิน แต่เพราะรักและเพราะเชื่อใจในพี่ตั้ม เธอจึงตัดสินใจเริ่มชีวิตใหม่ ณ ที่แห่งนั้น บ้านปูนสองชั้นหลังใหญ่ ที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ใต้ความเงียบสงบของมัน
ย้ายเข้าบ้านใหม่ พี่ตั้มบอกว่าบ้านนี้เงียบดีเหมาะกับการทำงานของเรา เสียงของเขายังแว่วในหัวนิดา ขณะที่รถของทั้งคู่เลี้ยวเข้ามาจอดหน้าบ้านปูนสองชั้นหลังหนึ่ง ตัวบ้านทาด้วยสีเทาซีด ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงทึบ และรั้วปูนที่มีคราบตะไคร่เขียวจับตามแนวกำแพง หน้าบ้านมีศาลไม้สีซีด ตั้งอยู่ใต้มะขามใหญ่ เห็นธูปเก่าที่ปักจนเป็นขี้เถ้าค้างอยู่ในกระถาง นิดาไม่ทันได้สังเกตอะไรมาก เธอเพียงคิดว่าศาลแบบนี้ก็มีทุกบ้านนั่นแหละ เข้ามาเลย บ้านเราไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก พี่ตั้มยิ้มให้เธอ ขณะเปิดประตูบ้านที่มีเสียงดังอีดอย่างกับมันไม่ได้เปิดมาหลายวัน ทันทีที่ก้าวเข้าไปข้างใน อากาศในบ้านกลับเย็นว่าผิดปกติ ทั้งที่แดดภายนอกแรงจัด นิดาสะบัดแขนเล็กน้อยเหมือนจะสลัดความรู้สึกหนาเยือกนั้นออกไป บ้านด้านในตกแต่งเรียบง่าย เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าๆ บางชิ้นดูโบราณมากกว่าคลาสสิก โซฟาหนังสีเข้มที่มีรอยแตกรายงา ดูเหมือนผ่านการใช้งานมานาน และในมุมห้องมีหิ้งพระสูงติดผนัง พร้อมรูปเก่าของผู้หญิงในชุดจีนโบราณวางอยู่ใกล้ๆ พ่ออยู่ข้างบน ห้องพ่ออยู่ติดห้องเรานะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักตอนแกลงมา ตั้มพูดแล้วเดินนำขึ้นบันไดที่ส่งเสียงลั่นกรอบทุกครั้งที่ก้าวขึ้น พ่อสามีของเธอเป็นชายชราร่างผอม ผมขาว ตาเศร้า และแทบไม่พูดอะไรเลย นอกจากพยักหน้าให้นิดาครั้งเดียว ขณะเธอกล่าวสวัสดีอย่างสุภาพ นิดาจัดของเข้าห้องนอน ซึ่งอยู่ชั้นบนฝั่งทิศตะวันตก หน้าต่างเปิดรับลมได้ดี แต่กลับไม่มีลมเข้ามาแม้แต่น้อย ห้องนี้เงียบดีนิด วางโต๊ะทำงานไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวติดอินเทอร์เน็ตให้เพิ่มด้วย จะได้ทำงานสบาย ตั้มยังพูดด้วยน้ำเสียงสดใส ไม่รู้เลยว่านิดากำลังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ไม่ใช่เพราะบ้านเก่า แต่เพราะบรรยากาศที่เธออธิบายไม่ถูก วันแรกผ่านไปอย่างเรียบง่าย เธอทำความสะอาด จัดโต๊ะทำงาน และลองเปิดโน้ตบุ๊กทำงานเล็กน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้สึกได้ชัด คือเธอไม่เคยรู้สึกว่าอยู่ตามลำพังเลยแม้แต่นาทีเดียวในบ้านนี้ ทั้งที่เธออยู่คนเดียวชั้นบน และเมื่อตกดึก เสียงแปลกๆ ที่เธอจะจดจำไปตลอดชีวิต ก็ค่อยๆ ดังขึ้นจากชั้นล่าง
คืนแรกในบ้านใหม่ นิดาวางโน้ตบุ๊กไว้บนโต๊ะเล็กตรงมุมห้องนอน บรรยากาศในห้องค่อนข้างเงียบเกินไป เสียงเดียวที่ดังคือพัดลมเพดานที่หมุนเอื่อยๆ ราวกับมันเหนื่อยหน่ายกับการทำงาน เธอกำลังเร่งงานส่งลูกค้า ออกแบบโปสเตอร์สินค้าชิ้นหนึ่ง เสียงพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดเบาๆ ดังสลับกับเสียงลมหายใจของเธอ เวลาเกือบตีหนึ่ง ทันใดนั้น กึก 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 เสียงฝีเท้า ชัดเจน เหมือนรองเท้าแตะลากไปกับพื้นปูน ลากช้าๆ หนักๆ จากห้องรับแขกด้านล่าง เดินอ้อมไปทางครัว แล้ววนกลับมาอีกครั้ง นิดาชะงัก เธอชะเง้อหน้าฟังอีกครั้ง คงเป็นพ่อเดินไปเข้าห้องน้ำ เธอคิดในใจ แม้จะไม่มั่นใจนัก เธอเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำ แล้วตั้งใจจะลงไปชั้นล่าง เพื่อทักทายและหยิบน้ำเย็นอีกสักแก้ว เมื่อเดินลงไป บ้านทั้งหลังมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากห้องทำงานของเธอที่ชั้นบนส่องลงมา ห้องครัวไม่มีใคร ห้องนั่งเล่นว่างเปล่า และที่สำคัญ ห้องน้ำอยู่ติดกับห้องพ่อชั้นบน ไม่มีเหตุผลที่ท่านจะลงมาข้างล่าง เช้าวันต่อมา นิดาเอ่ยถามพ่อสามีด้วยน้ำเสียงเบาๆ เมื่อคืนพ่อเดินลงมาข้างล่างเหรอคะ หนูได้ยินเสียง พ่อสามีหันมาช้าๆ ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ เมื่อคืนไม่ได้ลุกเลย ไม่ได้ลงไปไหน สีหน้าของเขานิ่งสนิท แววตากลับเหมือนรู้บางอย่าง แต่ไม่พูดออกมา คืนนั้นเสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง เธอเริ่มนับ 1 2 3 เดินจากครัวมายังบันได แล้วหยุด ใต้บันไดพอดี
เธอรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ที่นั่น นิ่ง เงียบ แล้วค่อยๆถอยกลับไป วันต่อมา นิดาลองเปิดกล้องโทรศัพท์บันทึกเสียงเอาไว้ขณะทำงาน เธอตั้งไว้บนโต๊ะ ตั้งใจจะพิสูจน์ให้ตัวเองหายสงสัย เมื่อลองฟังตอนเช้า เสียงฝีเท้าเหล่านั้นบันทึกไว้ชัดเจน แต่ที่ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว คือเสียงกระซิบเบาๆตอนท้ายของคลิปว่า ยังอยู่ มันยังอยู่ นับจากคืนนั้น เสียงฝีเท้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของคืนในบ้านหลังนี้ และนิดาเริ่มเข้าใจว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่3คนอย่างที่เธอเคยคิดอีกต่อไป
ฝนตกปรอยๆตลอดคืน เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคากระเบื้องเก่าเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ขับกล่อมให้บ้านทั้งหลังเข้าสู่ความเงียบเยือกเย็น นิดาขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มในห้องนอน สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นชื้นที่แทรกซึมแม้หน้าต่างจะปิดสนิท เธอกำลังจะเคลิ้มหลับ แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ค่อยๆดังขึ้นจากข้างนอกห้อง ติ๊ง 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 เสียงเครื่องสายประหลาด คล้ายกู่เจิงของจีน บรรเลงทำนองเก่าแก่ ตามด้วยเสียงนักร้องหญิงแผ่วเบา ร้องเพลงจีนโบราณด้วยน้ำเสียงโศกเศร้า แฝงความคิดถึง และการอาลัยบางอย่าง เสียงนั้นไม่ได้ดังจากโทรทัศน์ ไม่ใช่เสียงจากโทรศัพท์แน่นอน มันฟังดูเก่า ราวกับเปิดมาจากแผ่นเสียงที่ลานเสียงช้าๆ ขาดขาดหายหาย พร้อมเสียงซ่าแทรก เหมือนฝุ่นจับเข็มแผ่น เธอลุกพรวนขึ้นจากเตียง ใจเต้นแรงผิดปกติ หันไปมองสามีที่นอนหลับอยู่ข้างๆ เขายังหลับสนิท นิดาค่อยๆเดินไปเปิดประตูห้อง เสียงเพลงนั้นยังดังอยู่ ไม่ดังมาก แต่ชัดเจน ราวกับมีคนเปิดอยู่ในบ้านนี้ เธอก้าวออกไปที่โถงบันได มองลงไปชั้นล่าง มืดสนิท เงียบสงัด ไม่มีแสงไฟ ไม่มีใคร เธอเดินไปเคาะประตูห้องพ่อสามีเบาๆ ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีขยับประตู ไม่มีแม้แต่เสียงไอหรือพลิกตัว นิดาลองเดินลงไปชั้นล่าง ทั้งๆที่หัวใจเต้นแรงแทบทะลุอก เสียงเพลงยังดังอยู่ และนำทางเธอไปยังมุมหนึ่งของบ้าน เธอหยุดยืนหน้าห้องเล็กที่เคยเห็น แต่ไม่เคยเปิดเข้าไป บานประตูไม้เก่ามีรอยขูดเป็นทางยาว กลอนประตูไม่ได้ล็อก เธอเอื้อมมือไปเปิด เงียบ ไม่มีเสียงเพลงอีกต่อไป หยุดลงในทันทีที่ประตูเปิด ในห้องเล็กนั้นมีเพียงตู้ไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ผ้าคลุมฝุ่นสีขาวจางวางอยู่ด้านบน และเหนือฝาผนังมีกรอบรูปเล็กๆ ของหญิงสาวในชุดกี่เพ้าเก่าแก่
สวมเครื่องประดับทองหยก ท่าทางสง่างาม แต่แววตาเศร้าลึก หญิงคนนั้นหน้าคล้ายพ่อสามีอย่างน่าประหลาด แต่เธอไม่ทันได้พิจารณานานนัก เพราะลมเย็นเฉียบพัดวูบเข้ามา แม้ไม่มีหน้าต่างเปิดอยู่เลยก็ตาม เธอรีบปิดประตูห้องนั้นกลับ และวิ่งขึ้นห้องไปทั้งหัวใจสั่นระรัว คืนถัดมาไม่มีเสียงเพลงอีก แต่เธอจำได้แม่นว่าเสียงร้องนั้น ท่อนสุดท้ายร้องเป็นภาษาจีน แต่เธอกลับเข้าใจความหมายได้อย่างลึกซึ้ง เจ้ามาอยู่แทนที่ข้า เจ้าคือผู้บุกรุก
ตี 4เศษๆฟ้ายังมืดสนิท ฝนหยุดตกตั้งแต่ราวเที่ยงคืนแล้ว ทิ้งไว้เพียงกลิ่นดินเปียกและความชื้นที่อบอวลไปทั่วบ้าน นิดาสะดุ้งตื่นขึ้นทันที เหมือนมีอะไรมาเรียกเธอจากในฝัน หรือเปล่า เธอไม่แน่ใจ ทุกอย่างในห้องเงียบงัน เธอกำลังจะหลับตาลงอีกครั้ง แต่แล้ว ออกไป นี่ไม่ใช่บ้านของเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังชิดใบหูซ้าย ราวกับมีใครนอนข้างๆ และกระซิบใส่เธอด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือก นิดาสะดุ้งสุดตัว ลุกพรวดขึ้นจากเตียง เธอหันไปมองรอบห้อง ไม่มีใคร สามีของเธอยังคงหลับสนิท แต่แปลกตรงที่เขาหันหลังให้เธอตลอดเวลา เหมือนไม่รับรู้ถึงความผิดปกติใดๆ อุณหภูมิในห้อง เย็นจัด ทั้งที่เครื่องปรับอากาศถูกปิดไปตั้งแต่หัวค่ำ อากาศเย็นแบบผิดธรรมชาติ เย็นแบบที่รู้สึกเจ็บปลายมือปลายเท้า เหมือนอยู่ในห้องแช่แข็ง นิดามองไปรอบห้อง สายตาหยุดที่มุมห้องด้านซ้าย ตรงนั้นมืดกว่าจุดอื่น มืดจนไม่สามารถมองทะลุได้ แม้จะมีแสงจากหน้าต่างส่องผ่านผ้าม่านบางๆเข้ามา เธอไม่เห็นอะไร แต่รู้สึกได้ มีใครบางคนกำลังจ้องเธอจากในเงานั้น ไม่ใช่ความรู้สึกกลัวธรรมดา มันเป็นความรู้สึกถูกขับไล่ ราวกับเธอเป็นผู้บุกรุกในพื้นที่ของใครบางคน รู้สึกผิด แม้ไม่รู้ว่าทำผิดอะไร เธอคว้าพระเครื่องเล็กๆ ที่คลองไว้ข้างหัวเตียงมาถือแน่น ริมฝีปากสั่นเทา พยายามท่องบทสวดที่แม่เคยสอนไว้ตอนเด็ก เสียงในคอแหบแห้ง พูดไม่ออก เหมือนมีอะไรมากดทับอก เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ จนแสงเช้าเริ่มส่องลอดหน้าต่าง เธอมองไปที่มุมห้องอีกครั้ง ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่น ไม่มีเงา ไม่มีความรู้สึกถูกจ้องมองอีกต่อไป แต่อากาศในห้องยังเย็น เย็นเหมือนคืนก่อนหน้า และในหัวของเธอยังวนเวียนด้วยประโยคเดิมซ้ำไปซ้ำมา ออกไป นี่ไม่ใช่บ้านของเธอ หลังจากค่ำคืนที่ถูกกระซิบไล่ให้ออกไป นิดาก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการสลึมสลือ สมองยังหนักอึ้งจากฝันร้ายที่ไม่อาจอธิบายได้ บ้านยังคงเงียบ เงียบผิดปกติ สามีออกไปทำงานตั้งแต่เช้า ส่วนพ่อสามีก็เก็บตัวอยู่ในห้องเหมือนทุกวัน เธอเดินออกจากห้องน้ำ ผ้าเช็ดผมยังพันอยู่บนหัว พื้นห้องโถงชั้นบนเย็นวาบเท้าในทันทีที่ก้าวออกมา แต่แล้วสายตาเธอก็หยุดอยู่ที่พื้น นั่น รอยอะไร บนพื้นกระเบื้องหน้าห้องของเธอ มีรอยเท้าเปียกน้ำปรากฏอยู่ชัดเจน ไม่ใช่รอยของเธอแน่นอน ขนาดใหญ่กว่า และรูปลักษณ์ของรอยเปียกนั้นดูผิดแปลก เหมือนเป็นรอยเท้าเปล่าที่เปียกน้ำจนหยดไปทั่ว รอยเท้าเริ่มต้นจากบันได ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงหน้าห้องนอนของเธอ แล้วหยุดอยู่ตรงนั้น เหมือนใครบางคนมายืนเงียบๆอยู่หน้าห้องทั้งคืน นิดาใจเต้นแรงขึ้น เธอก้มลงมองรอยเท้าเหล่านั้นอีกครั้ง มันเริ่มซีดเลือนลงช้าๆ เหมือนแห้งไปตามธรรมชาติ แต่ไม่มีใครอาบน้ำในเวลานั้น ไม่มีเหตุผลที่รอยเท้าเปียกจะมาอยู่ตรงนี้ เธอรีบเดินลงไปข้างล่าง หวังจะหายใจให้โล่ง แต่เมื่อก้าวถึงขั้นบันไดสุดท้าย สายตาก็พลันสะดุดกับบางสิ่ง ที่มุมบ้านติดกับตู้ไม้เก่า มีศาลจีนเล็กๆ วางอยู่ ศาลที่เธอไม่เคยสนใจ ไม่เคยแม้แต่จะมองตรงๆ วันนี้กลับมีบางอย่างเตะตา เงา เงาคนยืนอยู่ข้างศาล เป็นเงาร่างสูงผอม ผมยาวแสกกลาง ไหล่ลู่ แสงเงาบิดเบี้ยวพาดผ่านผนัง ราวกับมีคนยืนขวางแสงหน้าต่าง เธอตัวแข็งทื่อในทันที หายใจไม่ออก เหงื่อเย็นไหลลงกลางหลังโดยไม่รู้ตัว เธอกลั้นใจหันไปมองตรงๆ ไม่มีใคร แต่เงานั้นก็หายไปเช่นกัน เธอเดินเข้าไปช้าๆ ใจยังเต้นแรง บนศาลมีธูปหมดดอกอยู่3ดอก ถ้วยน้ำชาแห้งเหือด และรูปภาพเก่าๆของชายหญิงชาวจีนในชุดดั้งเดิม ใบหน้าทั้งสองซีดเซียว แววตานิ่ง ราวกับจ้องมองทะลุเธอออกมา พอเธอจะหันหลังกลับ ลมเย็นก็พัดผ่านต้นคอ แรงพอที่จะทำให้ผ้าเช็ดผมบนหัวของเธอปลิวตกลงพื้น ทั้งที่ทุกหน้าต่างปิดสนิท ทั้งที่ไม่มีใครเดินผ่าน นิดาก้มลงเก็บผ้าก่อนจะเงยหน้ามองศาลอีกครั้ง รูปในกรอบเหมือนจะยิ้มได้ หรือเธอคิดไปเอง เธอรีบกลับขึ้นห้อง แต่ภาพของรอยเท้าเปียกน้ำกับเงาคนข้างศาลยังตามติดอยู่ในหัว และลึกๆในใจ เธอเริ่มสงสัยว่า เจ้าของเงานั้น อาจจะไม่เคยออกไปจากบ้านนี้เลย เช้าวันนั้น นิดานั่งร้องไห้อยู่บนโซฟากลางห้อง ใบหน้าอิดโรย ดวงตาบวมแดงจากการอดนอนสะสมหลายคืน เสียงสะอื้นของเธอแทบไม่หลุดออกมาเป็นคำพูด สามีเดินเข้าบ้านมาเห็นภาพตรงหน้า เขารีบเข้ามานั่งข้างๆ มือของเขาจับไหล่เธอเบาๆ นิดา เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม หญิงสาวพยายามเรียบเรียงคำพูด ก่อนจะระเบิดความอัดอั้นออกมา น้ำเสียงของเธอสั่นไหว เหนื่อยล้า หวาดกลัว พี่ตั้ม มันไม่ใช่แค่เรื่องคิดไปเองแล้วนะ มันมีจริง ทั้งเสียงเดิน เสียงเพลงจีนตอนดึก รอยเท้า เงาคนนั้น กระซิบขับไล่ฉัน มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้ว เธอสะอื้นอย่างหนัก พูดพลางสั่นไปทั้งตัว ฉันรู้สึกเหมือนมีใครไม่ต้องการให้ฉันอยู่ที่นี่ ในบ้านนี้ สามีนิ่งไป ไม่ตอบทันที ใบหน้าของเขาเปลี่ยนจากความตกใจ เป็นสีหน้ารู้สึกผิดอย่างชัดเจน เขาก้มหน้าลง ถอนหายใจยาว ราวกับกำลังแบกบางสิ่งไว้ในใจมานาน พี่ขอโทษ พี่ผิดเอง เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดจริงใจ บ้านนี้มีเจ้าที่เจ้าทางเยอะมาก เป็นบ้านเก่า อยู่กันมาหลายชั่วอายุคน พี่ควรจะไหว้บอกท่านแต่แรกว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ แต่ช่วงนั้นงานที่บริษัทมันยุ่ง พี่ก็เลยลืม นิดามองเขาด้วยความสับสน เจ้าที่ พี่ตั้มหันไปมองรอบบ้าน ราวกับพยายามเรียบเรียงความทรงจำ บ้านเรามีศาลอยู่หลายศาลเลยนะ นิดาเคยเห็นแล้วใช่ไหม ศาลพระภูมิหน้าบ้าน ศาลตายายข้างต้นมะขาม ศาลจีนเล็กๆในบ้าน แล้วก็พระพิฆเนศในห้องพระ แต่ที่สำคัญที่สุดคือยายหม้อ ศาลที่ตั้งอยู่ใต้บันไดหลังบ้านที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้ตอนกลางคืน เขาหยุดพูดสักพัก แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ยายหม้อเป็นเจ้าถิ่นเก่า คนเฒ่าคนแก่ในบ้าน เชื่อกันว่าท่านเป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตในบ้านนี้เมื่อนานมาแล้ว แล้วสถิตอยู่ในหม้อดินที่บรรจุวิญญาณ เวลาจะทำอะไรในบ้านต้องบอกท่านเสมอ โดยเฉพาะเรื่องการรับคนใหม่เข้าบ้าน ถ้าไม่บอกท่านจะคิดว่าเราบุกรุก และจะปกป้องบ้านตามวิธีของท่านเอง คำพูดสุดท้ายของเขาทำให้นิดาหนาวสันหลังวาบ ภาพของเงา กระซิบ รอยเท้า และสายตาที่มองเธอจากความมืด ทุกอย่างดูสอดคล้องกันหมด เธอก้มหน้าลง น้ำตาไหลเงียบๆ ไม่ใช่เพราะกลัวอีกแล้ว แต่เพราะรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เธอไม่เคยได้รับการต้อนรับตั้งแต่แรก
สามีจับมือเธอไว้แน่น พี่จะจัดของไหว้ให้ครบทุกศาลแล้วจะพานิดาไปไหว้ด้วย พี่จะบอกท่านทุกองค์ ว่าต่อไปนี้นิดาคือคนในบ้านเราไม่ใช่คนนอกอีกแล้ว เช้าตรู่วันถัดมา สามีของนิดาตื่นแต่เช้า จัดเตรียมของไหว้ครบทุกชุดข้าวสวย น้ำชา ผลไม้ ธูปเทียน ชุดกระดาษเงินกระดาษทอง และของที่ยายหม้อชอบที่สุด น้ำอบหอมดอกมะลิในขันใบเล็ก เขาตั้งโต๊ะไหว้ไว้ตามตำแหน่งของศาลต่างๆ รอบบ้าน ศาลพระภูมิที่หน้าบ้าน ศาลตายายใต้ต้นมะขาม ศาลจีนเล็กๆ ใต้ชั้นวางของ ห้องพระที่มีพระพิฆเนศ และท้ายที่สุดที่มุมมืดใต้บันไดหลังบ้าน นิดายืนอยู่ข้างสามี เธอรู้สึกประหลาดใจที่ตัวเองขนลุกตลอดเวลา อากาศรอบตัวเย็นผิดปกติทั้งที่เป็นยามเช้า นิดา หลับตาแล้วพนมมือไว้แน่น ๆ ตามที่พี่พูด พูดชัดๆ นะ ท่านต้องการฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่คำพูด เสียงของสามีนุ่มนวลและมั่นคง เขากล่าวนำคำขอขมาอย่างจริงใจต่อแต่ละศาล แนะนำชื่อนิดา นามสกุล วันเดือนปีเกิด และบอกทุกองค์ว่า วันนี้เราพานิดามาขอขมา ขออนุญาตอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างสงบ หากมีสิ่งใดที่ล่วงเกิน หรือยังมิได้กล่าวขออนุญาตในคราแรก พวกเรากราบขออภัยอย่างสูง โปรดรับนิดาเป็นคนในบ้านนี้ และคุ้มครองเธอด้วยเทอญ นิดาพนมมือแน่น เสียงเธอสั่นเล็กน้อยขณะพูดตาม ทุกถ้อยคำถูกเปล่งออกมาด้วยความเคารพ แม้เธอจะไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่หัวใจกลับรู้สึกเต็มไปด้วยอะไรบางอย่าง เหมือนน้ำตาจะไหล พอถึงศาลสุดท้ายศาลยายหม้อ สามีหยุดอยู่นานกว่าศาลอื่น เขาคุกเข่าลงว่าอย่างช้าๆ ยายหม้อ ขอโทษที่หลานลืมบอกเรื่องสำคัญ ท่านเคยปกป้องบ้านนี้ให้ปลอดภัยมาหลายชั่วคน หลานไม่มีเจตนาใดจะลบหลู่เลย วันนี้หลานพานิดา ภรรยาของหลานมาขอขมา และขอให้ท่านเมตตาเปิดประตูต้อนรับเธอด้วย นิดาทำตาม เข่ากระแทกพื้นเบาๆ พนมมือก้มลงกราบ กลิ่นธูปลอยอบอวลอยู่ในอากาศ เหมือนควันนั้นมีชีวิต สายลมพัดเบาๆเข้าสู่บ้าน ทั้งที่ไม่มีช่องลมใดเปิด และเมื่อตะเกียบธูปสุดท้ายบนศาลทุกแห่งมอดดับลง เธอกลับรู้สึกถึงความเงียบชนิดใหม่ ไม่ใช่ความเงียบวังเวงเหมือนคืนก่อนๆ แต่เป็นความสงบ เงียบที่อบอุ่น เหมือนมีคนรับฟังแล้ว และให้อภัยแล้ว คืนนั้น เธอหลับสนิทเป็นครั้งแรก ไม่มีเสียงเพลงจีน ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีรอยเท้าเปียกน้ำ ไม่มีเงาคนจากมุมมืดอีกต่อไป ตอนกลางดึก เธอลืมตาขึ้น เพราะฝันว่ามีใครมาส่งยิ้มให้ เป็นหญิงชราผมขาวในชุดจีนโบราณ ยืนพยักหน้าอย่างอ่อนโยน ก่อนจะหันหลังแล้วจางหายไปในหมอก เหมือนจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอมาเยี่ยม
ทุกอย่างในบ้านกลับคืนสู่ความสงบ เงียบ และสมดุลอย่างน่าประหลาด นิดาเริ่มใช้ชีวิตตามปกติ ทำงานกราฟิกอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่างเดิม จัดดอกไม้ใส่แจกันในห้องพระ กวาดถูบ้านทุกเช้า และที่สำคัญที่สุด เธอจะไม่ลืมยกมือไหว้ศาลต่างๆ ทุกครั้งที่เดินผ่าน ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่เป็นความเคารพ เราอาจจะเป็นเจ้าของบ้านในเอกสาร แต่อย่าลืมว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่เราเท่านั้นที่อยู่ร่วมกัน บางคืน เธออาจยังได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบา เดินอยู่ไกลๆ หรือกลิ่นน้ำอบจางๆ ลอยมาในอากาศตอนตี 3แต่เธอไม่สะดุ้ง ไม่ตกใจอีกต่อไป แค่ยิ้มเล็กน้อย แล้วหลับตานอนต่อ มันไม่ใช่การคุกคามอย่างที่เคยรู้สึก แต่เป็นการเฝ้าดูอย่างสงบ เหมือนใครบางคนกำลังดูแล ไม่ใช่รังเกียจ มีเพียงข้อตกลงเงียบๆ ระหว่างเธอกับบางสิ่งที่มองไม่เห็น คือ ต่างฝ่ายต่างเคารพพื้นที่ของกันและกัน จนบางครั้ง เธอก็เผลอพูดเบาๆกับอากาศในบ้าน เช่น เวลาอาหารตกพื้น หรือเธอลืมไหว้ตอนเช้า ขอโทษนะคะ วันนี้ลืมจริงๆ เดี๋ยวจะรีบจัดให้นะ สามีแซวเธอว่าเหมือนคนแก่ แต่เธอรู้ดีว่า ความเคารพต่อสิ่งที่ไม่อาจเห็นด้วยตาเปล่า คือเหตุผลที่เธอมีความสงบสุขอยู่ทุกวันนี้ และทุกเช้าเมื่อแสงแดดหลอดผ่านหน้าต่างบ้าน กระทบเงาศาลเล็กๆ ข้างมุมห้อง เธอก็จะยิ้มและยกมือไหว้อีกครั้ง อย่างที่ทำทุกวัน